สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา อัปเดตนะครับนะ ราคาเปลี่ยนยางนะครับของศูนย์บริการนะครับ รถจักรยานยนต์ Honda Click i 125 นะครับ ผมก็ได้ไปเปลี่ยน นะครับยางมาเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ ประมาณมีนา เมษาพฤษภาก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งเดือนนะครับ วันนี้ก็จะมา บอกราคานะครับนะของ ศูนย์บริการนะครับ ในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูยางกันก่อนนะครับ ผมไปเปลี่ยนยางมาครับ ก็เป็น ยี่ห้อ IRC นะครับผมนะ ครับ ขนาดยางนะครับผม โอ้90/90นะครับผมนะ ก็ใช้งานไปประมาณ 2 เดือนนะครับ นี่ก็สภาพนะครับ ผมสภาพยางนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับผมนะ ถ่ายให้ดูนะครับนะ นี่ ดอกยางด้านข้างนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูดอกยางด้าน หน้ากัน ดอกยางด้านหน้ากันบ้างนะครับอ๋อ ครับ ดอกยางนะครับ ผมเปลี่ยนมาเฉพาะ ด้านหลังนะครับ ผมนะ ด้านหน้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่า ปกตินะครับ เดิมผมใช้เป็นมิชลินนะครับ พอดีผมมาเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนะครับ ใน อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ยี่ห้อ มิชลินไม่มีนะครับ ผมนะ ยี่ห้อมิชลินไม่มีนะครับ ผมเนาะ ก็มีตัวเลือก IRC นะครับ ผมก็เลยเลือก ใช้ของ IRC นะครับนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของมิชลินด้านหน้านะครับ นี่ดอกยางก็ หมดแล้วครับ นี่ดอกยางหมดแล้วนะครับผมนะ ด้านหน้าหมดแล้วนะครับ ตรงร่องนะครับ ร่องไม่มีแล้วนะครับนะ มีเฉพาะด้านข้างนะครับนะ ด้านหน้านี่ร่องด้านหน้านี่โลนแล้วนะครับนะ เดี๋ยวต้อง ว่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปเปลี่ยนนะครับ เป็น ยี่ห้อเดียวกันนะครับ IRC นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ ว่า ราคาที่ผมเปลี่ยนมานะครับ เท่าไหร่นะครับผมนะ หลังจากที่เรา ไปดูยางกันมานะครับเนาะทั้งด้านหน้านะครับ เดิมเป็นมิชลินนะครับ ก็เสื่อมสภาพไปนะครับเนาะดอกยางตรง ไม่มีนะครับ โดนจนถึงร่องเส้นแล้วนะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นยางที่เราไปเปลี่ยนมานะครับของ IRC นะครับผมเนาะ ขนาด 90/90 นะครับ ราคานะครับที่ผม ไปเปลี่ยนมานะครับ ยางนอกนะครับผมนะราคา 599 บาทนะครับผมนะแล้วก็ เปลี่ยนยางด้านในด้วยนะครับ120 บาทนะครับแล้วก็ ค่าแรงนะครับผมนะ30 บาทนะครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับต่อ ทุกท่านนะครับที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda Click i 125 นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับนะกดไลค์กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับของช่องผมไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมา อัปเดตนะครับ Honda Click 150i นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับที่ผมได้ไป ถอยมานะครับได้มาประมาณ1เดือนแล้วนะครับนะก็อย่าลืม กด ติดตามนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ